โดยปกติเมื่อมีการสำรวจถ้ำสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าจะพบคงจะเป็นพวกแมลงค้างคาวหรืออาจจะเป็นปลาถ้ำแต่ใครจะคิดว่ามีจระเข้อาศัยอยู่ในถ้ำจริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าไม่แปลกที่จะมีจระเข้เดินเข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำแต่คุณต้องรู้ว่าจระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็นเพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้พวกมันจำเป็นต้องตากแดดทุกวันการที่พวกมันอยู่ในถ้ำทั้งวันทั้งคืนจึงเป็นอะไรที่แปลกและแหกกฎจระเข้มากๆนักวิจัยจึงคิดว่าจระเข้พวกนี้กำลังวิวัฒนาการสู่สปีชีส์ใหม่และนี่คือเรื่องราวของพวกมันการค้นพบจระเข้ในถ้ำสีส้มที่แปลกประหลาดเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อปีพศสองห้าห้าหนึ่งหรือคศสองศูนย์ศูนย์แปดนักวิจัยต้องประหลาดใจเมื่อพวกเขาพบเข้ากับจระเข้แปลกๆที่อาศัยอยู่ในถ้ำอาเบนดาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของประเทศกาบองมันดูไม่เหมือนจระเข้ทั่วไปพันธุศาสตร์ของพวกมันบอกเป็นในว่าจระเข้ในถ้ำประหลาดพวกนี้กำลังเปลี่ยนไปนักวิจัยพบว่าจระเข้ในถ้ำเหล่านี้มีผิวหนังเป็นสีส้มสิ่งนี้แสดงเห็นว่าพวกมันไม่ได้ใช้ถ้ำเป็นที่นอนชั่วคราวแต่พวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิดอย่างถาวรหรืออย่างน้อยก็เกือบทั้งปีจระเข้สีส้มพวกนี้อาศัยร่วมกับค้างคาวมากกว่า หนึ่งแสนตัวซึ่งส่วนใหญ่เป็นค้างคาวผลไม้อียิปต์นอกจากนี้ยังมีจิ้งหรีดถ้ำจำนวนมหาศาล ริชาร์ด ออสซิรีผู้ค้นพบจระเข้ในถ้ำเป็นครั้งแรกในปี พศสองห้าห้าหนึ่ง หรือ คศสองศูนย์ศูนย์แปด กล่าวว่าอาหารของจระเข้ในถ้ำพวกนี้แตกต่างจากภายนอกถ้ำมันเป็นจระเข้ที่ปรับตัวให้เข้ากับโลกใต้ดินพวกมันอยู่ในคุกของตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปจระเข้ที่มีอายุมากกว่าจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มนักวิจัยตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่าการเปลี่ยนสีถือเป็นปัจจัยภายนอกซึ่งจะเกิดจากการที่จระเข้ใช้เวลาอยู่ในน้ำที่เต็มไปด้วยอะคาไลน์นานเป็นพิเศษซึ่งของเหลวนี้ประกอบไปด้วยมูลของค้างคาวจนทำให้ผิวหนังของจระเข้ซีดขึ้นไปเรื่อยๆถ้าพวกมันอยู่นานกว่านี้หรือผ่านไปอีกหลายๆรุ่นบางทีพวกมันอาจจะกลายเป็นจระเข้สีขาวไปจริงๆเป็นที่รู้กันว่าจระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็นซึ่งหมายความว่าพวกมันต้องการความร้อนจากสิ่งแวดล้อมทุกๆวันพวกมันจึงต้องขึ้นมาตากแดดดังที่เห็นจากภาพมากมายในอินเทอร์เน็ตที่จระเข้ขึ้นมาอ้าปากอยู่บนบกและนอนนิ่งๆแต่สภาพแวดล้อมของจระเข้ในถ้ำนั้นหนาวเย็นซึ่งนักวิจัยพบว่ามีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสแถมยังขาดแสงแดดอีกแต่แทนที่จระเข้พวกนี้จะขยับตัวไม่ค่อยได้เพราะขาดความร้อนพวกมันกลับสามารถล่าเหยื่อในความมืดได้เหมือนกับอยู่ข้างนอกซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากจระเข้ถ้ำสีส้มแท้จริงแล้วคืออะไรในตอนนี้นักวิจัยไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าจระเข้สีส้มที่อยู่ในถ้ำคือจระเข้แคระแอฟริกันเพราะพวกมันเริ่มมีความแตกต่างมากพอที่จะพูดได้ว่ามันแค่คล้ายกับจระเข้แคระแอฟริกันแน่นอนว่าหากมองย้อนกลับไป พวกมันก็มาจากที่เดียวกัน จระเข้แคระแอฟริกัน พบในแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง มันเป็นหนึ่งในจระเข้ขนาดเล็กที่สุดในโลก มันสามารถยาวได้ไม่เกิน สอง เมตร แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตรก็ตาม แต่จากการวิจัยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้บ่งชี้ว่าจระเข้แคระแอฟริกันอาจจะมีอยู่ สาม ชนิดที่แตกต่างกันนี่ยังไม่รวมจระเข้ในถ้ำที่พูดถึงในเรื่องนี้ น่าแปลกที่หลักฐานทางพันธุกรรมจนถึงปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าจระเข้ในถ้ำนี้อาจแยกออกจากญาติที่อยู่ภายนอกของพวกมัน นักวิจัยกล่าวว่าจระเข้ในถ้ำอาเบนดามันโดดเด่นในฐานะกลุ่มพันธุกรรมที่แยกออกมาได้ ซึ่งข้อมูลจนถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าจระเข้กลุ่มที่อยู่ในถ้ำนี้แยกตัวออกจากญาติที่อยู่ข้างนอกเมื่อหลายพันปีก่อนแต่เพราะ ดี เอ็น เอ ของจระเข้ในถ้ำทำให้เกิดคำถามว่าสัตว์พวกนี้ผสมพันธุ์กันที่ไหน ตัวที่เล็กกว่าอาจจะออกไปจากถ้ำเพื่อผสมพันธุ์หรือไม่ แต่ถ้าจระเข้ตัวใหญ่ติดอยู่ในถ้ำจริง พวกมันจะทำรังในถ้ำแบบไหน หรือพวกมันเลิกทำกิจกรรมเกี้ยวพาราสีทั้งหมดหรือไม่ ซึ่งปกติกิจกรรมพวกนี้ต้องทำในน้ำแต่ในเมื่อไม่มีน้ำมากพอ พวกมันจะทำกันยังไง และคุณต้องรู้ว่าในธรรมชาติจระเข้แคระแอฟริกันมักจะต้องใช้พืชผักสำหรับการวางไข่ของพวกมัน แต่ไม่มีสิ่งใดในถ้ำแห่งนี้ หรือที่จริงแล้วจระเข้ตัวใหญ่จะใช้ถ้ำตามฤดูกาล แล้วจึงหาทางออกไปข้างนอกเพื่อผสมพันธุ์ในช่วงฤดูฝนสำหรับถ้ำอาเบนดาเป็นถ้ำที่ซับซ้อนตั้งอยู่ในประเทศกาบอง มีเครือข่ายถ้ำที่แยกเป็นอิสระสองแห่ง หนึ่งคือถ้ำดินกุมบู ซึ่งยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร อีกแห่งคือถ้ำมูกัมบี ที่ยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร ถ้ำทั้งหมดสามารถเข้าถึงทางเดินแนวนอนได้ โดยจะต้องใช้ปล่องแนวตั้งที่มีความลึกประมาณ เจ็ด เมตร และถ้ำแห่งนี้ก็เป็นอาณานิคมใหญ่ของค้างคาวหลากหลายชนิด หลักฐานการแยกตัวออกจากภายนอก หลักฐานแรกคืออาหารที่พวกมันกิน จากการวิเคราะห์ล่าสุด นักวิจัยพบสิ่งที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารของพวกมัน จนสามารถยืนยันได้ว่าจระเข้ในถ้ำกินเหยื่อที่อาศัยอยู่ในถ้ำเท่านั้น แหล่งอาหารหลักของพวกมันคือค้างคาวและจิ้งหรีดถ้ำ และยังพบหอยทากอีกเล็กน้อยนอกจากนี้จะมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่รู้คือ โดยทั่วไปจระเข้เป็นสัตว์ที่ต้องกินเหยื่อในน้ำ แม้ว่ามันจะล่าและฆ่าฉีกเหยื่อบนบกได้ แต่มันจะพยายามลากเหยื่อลงไปกินในน้ำอยู่ดี เรื่องนี้ไม่ได้มีพูดถึงแค่ในวงการวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่พูดถึงแม้แต่ในนิทานและตำนาน โดยตามตำนานได้กล่าวว่าการที่จระเข้ต้องลากเหยื่อลงไปกินในน้ำ มันคือบาปอย่างหนึ่งของจระเข้ แต่จระเข้ในถ้ำชนิดนี้สามารถกินเหยื่อจนเสร็จบนพื้นดินได้ มันคือการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมครั้งใหญ่ และแม้ว่าสีส้มจะเป็นเพียงผลพลอยได้จากสิ่งแวดล้อม แต่หลักฐานที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการอย่างแท้จริงนั้น ซ่อนอยู่ในรหัสพันธุกรรมของจระเข้ในถ้ำพวกนี้ เพราะการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมล่าสุด ซึ่งได้เก็บตัวอย่างเลือดของจระเข้ในถ้ำ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว จนเผยให้เห็นถึงการแยกตัวออกจากประชากรภายนอก ซึ่งเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นกระบวนการเกิดจระเข้ชนิดใหม่ กล่าวโดยสรุปหลังจากที่มีการติดตามและวิจัยจระเข้เหล่านี้มาหลายปี นักวิจัยได้ข้อสรุปว่าจระเข้ในถ้ำไม่ได้กำลังกลายพันธุ์อย่างที่เข้าใจ แต่พวกมันกำลังอยู่บนเส้นทางของการเป็นจระเข้ชนิดใหม่ ซึ่งเป็นการคัดเลือกตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง และไม่มีใครรู้ว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลานานแค่ไหน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องจระเข้ถ้ำหนึ่งเดียวบนโลกเข้าสู่เส้นทางของสปีชีส์ใหม่แล้ว สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย